E29 Music Identities ปล่อยวิดีโอโชว์ performance สุดแซ่บไฟลุกที่มี เฟรช แบรี่ ภัสจังมาโชว์สกิลแรปสุดเรียล ถึงคิว 3 สาว เฟรช แบรี่ และภัสจัง ออกมาปล่อยของโชว์ performance ของตัวเอง ทั้งทักษะการแต่งแรปและร้องแรปเอง โดยมีโจทย์คือการ Cypher ผลัดไมค์เป็นการรวมแรปเปอร์หลายคน โชว์ท่อนแรปที่แต่งเอง ต่อกันบนบีทที่ครูมิตรโมดดารา หรือฟิตมิตรด้ามกำหนดให้ ทั้ง 3 สาวได้ซุ่มฝึกซ้อมร้องแรปกันมาสักพักใหญ่จนคล่องแคล่ว และออกมาโชว์สกิลการร้องแรปสุดเรียลได้เจ๋งจนน่าทึ่ง พร้อมแจ้งเกิดในฐานะแรปเปอร์หน้าใหม่แล้วค่ะ
แต่ว่าไม่ชัวร์ชัวร์อย่าปัดไม่ลองก็ไม่รู้กันเอ้ รับรองว่าไม่ทำไม่ชำรุดฉันในคลาสคิวยาวถึง Paris วาง and grab on what you own.
สามารถติดตามคลิปแบบเต็มๆของทั้ง 3 สาว และเป็นกำลังใจให้ E29 TRAINEES ทุกคนได้ทางสื่อโซเชียลต่างๆของ E29 Music Identities เลยค่ะ